โอเคนะครับวันนี้เราไปคุยกันประเด็นอีกอีกประเด็นหนึ่งก็เป็นเรื่องที่สำคัญพอสมควรนะครับนั่นก็คือบิ๊กอ๊อดพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงวันนี้ออกมาพูดถึงเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นวลีที่ทำให้หลายๆคนเอามาพูดถึงบิ๊กอ๊อดในทุกวันนี้ซึ่งถ้าใครจำกันได้เนี่ยวลีที่คนเอามาอำเอามาล้อกันในทุกวันนี้มันก็จะมีอยู่ไม่กี่ข้อความหนึ่งคือใครไม่อายผมอายใช่ไหมโยนะครับ
ครับ ครับ อ่า ครับ อ่า ครับ อ่าใช่ครับ
สองก็คือก้าวข้ามอาเซียนก้าวข้ามอาเซียนนะ
ใช่
ซึ่งวันนี้เนี่ย
ใช่ครับ
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลประเทศไทยก็ออกมาพูดเป็นวันที่สองติดต่อกันละหลังจากพูดไปเมื่อวานวันหนึ่งนะครับก็บิ๊กอ๊อดบอกว่าเรื่องของวลีเนี่ยก้าวข้ามอาเซียนนี่นะในความหมายของผมคือการก้าวข้ามอาเซียนเป็นการเปิดโอกาสให้กับดาวรุ่งหน้าใหม่ได้มีโอกาสสัมผัสเกมการแข่งขันฟุตบอลรายการระดับภูมิภาคอาเซียนเพื่อเพิ่มประสบการณ์ทั้งนี้ยังเป็นเวทีให้พวกเขาได้ลงเล่นในแมตช์นานาชาติและเพิ่มจำนวนผู้เล่นที่จะก้าวสู่ทีมชาติชุดใหญ่อย่างนี้นะ
ครับ อ่ะ ครับ อืม ครับ ครับ
อ่า
อืม
ซึ่งการเปิดโอกาสนั้นอาจจะไม่ได้การันตีหรือหวังผลในการแข่งขันได้เข้ากับการนำผู้เล่นระดับท็อปไป full team เออ
อืม
นั่นหมายถึงว่าความหมายผมผมผมแปลให้อีกทีว่าในคำว่าก้าวข้ามอาเซียนที่บิ๊กอ๊อดพูดวันนี้ก็คืออยากจะให้เอาเด็กไปสร้างประสบการณ์ในเกมอย่างซีเกมหรือ
ใช่
เอ เอฟ เอฟ ทำนองนี้ที่มันไม่ได้รับการรับรองโดยฟีฟ่าแต่ไม่ได้หมายถึงว่าจัดชุดใหญ่ชุดเต็มไปทำนองนั้นใช่ไหมโย
ครับ อืม ครับ อืมใช่
อ่าฮะ
คือถ้าถ้าตัดประโยค
บิ๊กอ๊อดบอกอีกว่า อ่า
ครับ
อืม
ถ้าตัดประโยคที่พี่ปูพูดมาเมื่อกี้นะ
อาโยต่อเลย
ประโยคท่อนแรกที่พี่ออส เราต้องยอมรับว่าพี่ออสพูดเหมือนเหมือนย้อนกลับไปก่อนที่ซีเกมจะเกิดครั้งล่าสุดพี่ปู บอกว่าเนี่ยอาเซียนเราต้องมองเออหลังจากธีราทรพูดพี่ปู
อืม
เราต้องมองข้ามนะ เดี๋ยวเราจะส่งดาวรุ่ง เดี๋ยวเราจะอ่าไม่คาดหวังกับอาเซียน แต่ว่าผลการแข่งขันมันก็มีส่วนแต่จะทำให้ดีที่สุด จะใช้นักเตะดาวรุ่งผสมผสานเข้าไปจำได้ไหมพี่ปู
ครับ อ่าอ่าอ่าใช่อ่าฮะบิ๊กอ๊อดยังบอกอีกนะครับบอกว่าฟุตบอลระดับอาเซียนเนี่ยมักจะจัดการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นอกฟีฟ่าเดย์หรือถ้าเป็นรายการที่จำกัดอายุก็จะไม่มีผลต่อการนับ
อืม ครับ
ranking ฟีฟ่าการขอผู้เล่นตัวหลักจากสโมสรเป็นเรื่องนอกเหนือระเบียบและเป็นสิ่งที่ผมเข้าใจสโมสรในจุดนี้เป็นอย่างดีการที่เราทำทุกสิ่งต้องหยุดทุกอย่างแลกกับการได้มาซึ่งผลการแข่งขันระดับอาเซียนแล้วระบบฟุตบอลอาชีพต้องมีผลกระทบผมไม่เห็นด้วยและนี่คือที่มาของคำว่าก้าวข้ามอาเซียนโย
ครับ อืม ครับ อ่ะ ประโยคนี้จริงๆแล้วถ้าพี่ออสพูดเร็วกว่านี้แล้วประธานเทคนิคเอ่ยหรืออะไรเอ่ยเนี่ยไม่มีข่าวการขยับโปรแกรมในเลกที่สองการยกเลิกฟีฟ่าเดย์ในช่วงนั้นเนี่ยผมว่ามันจะคลีนมันจะสะอาดแล้วมันจะเป็นแนวทางของฟุตบอลทีมชาติฟุตบอลอย่างมืออาชีพเป๊ะมากพี่ออสพูดอย่างนี้เนี่ยตั้งแต่แรกเนี่ยโอ้สบายใจพี่ปูสโมสรก็ไม่ต้องมีปัญหาสโมสรก็ไม่ต้อง
อืม อืม อืมครับ อ่า
ออกออกมาบอกว่าไม่เห็นด้วยในการขยับโปรแกรมถ้าพี่ออสพูดอย่างนี้ชัดเจนตั้งแต่แรก
อืมบิ๊กอ๊อดบอกว่า ที่กล่าวมานั้นขอชี้แจงให้ชัดเจนว่าเราไม่ได้มองข้ามหรือไม่สนใจผลการแข่งขันของทีมชาติไทยแต่เราจะทำให้ดีที่สุดและได้ประโยชน์สูงสุดจากทัพนักกีฬาที่เราส่งไปแข่งขันโดยไม่ได้สร้างผลกระทบกับพัฒนาการพัฒนาของฟุตบอลอาชีพเมืองไทยนะครับผมจึงต้องการใช้ฟุตบอลรายการระดับภูมิภาคเหล่านี้ให้ทีมชาติไทยได้เรียกตัวดาวรุ่งหรือเยาวชนรุ่นใหม่ให้ทีมชาติไทยมีจำนวนผู้เล่นที่มีประสบการณ์ในแมตช์นานาชาติมากขึ้นเรื่อยๆในทุกๆครั้งเพื่อทีมชาติไทยของเราจะมีตัวเลือกมากขึ้นในอนาคตซึ่งไม่ต่างอะไรกับหลากหลายประเทศที่เลือกใช้วิธีการนี้นะครับในขณะที่ทีมชุดใหญ่นักเตะตัวหลักเหล่านี้ต้องรับใช้สโมสรต้นสังกัดในลีกอาชีพและฟุตบอลถ้วยต่างๆในแต่ละฤดูกาลต้องลงสนามไม่น้อยกว่า
ครับ อืม
สามถึงสี่สิบ นัดนะครับก็จะมีเวลาเพียงพอสำหรับการฟื้นฟูร่างกายสำหรับการเตรียมตัวเพื่อการแข่งขันฟุตบอลรายการสำคัญสำคัญที่อยู่ในปฏิทินฟีฟ่า
อืม
เพื่อเป้าหมายในระดับเอเชียหรือสูงกว่านั้นนะครับบิ๊กอ๊อดบอกว่าผมยังยืนยันว่าสมาคมและบริษัทไทยลีกให้ความสำคัญกับสโมสรสมาชิกพร้อมให้การสนับสนุนในทุกๆด้านทุกๆมิติลดความขัดแย้งสร้างความร่วมมือกับสโมสรและทุกภาคส่วนเพื่อให้ทุกสโมสรมีการพัฒนาโดยเฉพาะการยกระดับคุณภาพของการแข่งขันผู้ตัดสินที่มีคุณภาพและเทคโนโลยี
อืม อืม ครับ
วี เอ อาร์ ซึ่งเหล่านี้ช่วยสร้างความแข็งแกร่งให้กับลีกอาชีพของประเทศเติบโตเป็นศูนย์กลางฟุตบอลในภูมิภาคอาเซียนซึ่งจะส่งผลดีต่อทีมชาติไทยเราในอนาคตผมขอเรียนย้ำอีกครั้งว่าเพียงลำพังตัวผมสมาคมและบริษัทไทยลีกไม่สามารถผลักดันหรือนำพาพัฒนาวงการฟุตบอลให้เดินต่อไปข้างหน้าได้เลยหากไม่ได้รับความร่วมมือร่วมใจจากการสนับสนุนของรัฐบาลสปอนเซอร์สโมสรสมาชิกและแฟนบอลทุกๆภาคส่วนถือว่าเป็นฟันเฟืองในการที่จะขับเคลื่อนให้วงการฟุตบอลไทยพัฒนาไปข้างหน้าอย่างแท้จริงนะฮะอ่ะ
อืม อืม
สรุปก็คือรวมความแล้วเนี่ยนะครับก็
ครับ
หยิบประเด็นที่ ถูกคนพูดกันว่าก้าวข้ามอาเซียนก้าวข้ามอาเซียนทีนี้เวลาคนเอาไปพูดเนี่ยมันตีสองความหมายไงโยความหมายแรกก็คือว่าไอ้ก้าวข้ามอาเซียนเนี่ยก็คือว่า
ครับ
ยังไม่ชนะอาเซียนเลยแล้วจะก้าวข้ามได้ยังไงนะครับแต่เขาก็มาอธิบายว่าไอ้คำว่าก้าวข้ามอาเซียนเนี่ยก็คือว่า
ถูก
ไม่ต้องไปดูผลการแข่งขันในระดับอาเซียนมากนักเนื่องจากว่า
ครับ
มันเป็นเกมที่ไม่ได้รับการรับรองจากฟีฟ่าอยากจะเอาดาวรุ่งไปเล่นนะครับและอีกประเด็นหนึ่งก็คือบิ๊กอ๊อดบอกว่าแคร์นะฮะฉันแคร์เธอทั้งสโมสรทั้งแฟนบอลทั้ง
อืม อืม
สปอนเซอร์ทั้งรัฐบาลนะครับอ่ะวันนี้ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าก็เราคุยกันไปหลายวันละโดยเฉพาะยิ่งเมื่อวานนี้ที่เราคุยกันค่อนข้างชัดนะครับว่าพูดชัดๆเลยแล้วขอให้เป็นไม้หลักนะครับอย่าไป
ครับ อืม
โอนไปเอ็นมาตามกระแสต่างๆนะครับวันหนึ่ง ก็เปลี่ยนไปอันนึงวันหนึ่งเปลี่ยนไปอีกแบบนึงนะครับเอาชัดๆไม่มีปัญหาหรอกครับเราใช้เวลานิดนึงในการอธิบายอย่างเช่นไอ้คำว่าก้าวข้ามอาเซียนไอ้คำพูดที่แล้วมาก็แล้วไปไม่เป็นไรนะพี่ออสนะครับแต่ประเด็นก็คือว่าเอาไอ้สิ่งที่จะทำต่อไปเนี้ยมาเป็นหลักสำคัญและยืนยันเลยว่ามันจะเป็นนโยบายตลอดไปนะฮะอาทิเช่นนะครับ
ถูก
ในระดับซีเกมนะครับเราจะใช้ผู้เล่นแบบไหนผู้เล่นเยาวชนผู้เล่นระดับสมัครเล่นนะครับใน
อืม
เอ เอฟ เอฟ เราจะใช้ผู้เล่นแบบไหนที่มันไม่กระทบกับสโมสรนะครับทั้งสองรายการเนี้ยนะครับมันไม่อยู่ใน FIFA Day แล้วเราก็มาอธิบาย ให้แฟนบอลเข้าใจแรกๆเขาอาจจะไม่เข้าใจแต่พอหลังๆจากนั้นไปเนี่ยผมว่ามันเกิดความเข้าใจกันได้ว่านักเตะที่เอาไปเนี่ยไม่ใช่เป็นนักเตะที่ดีที่สุดนะแต่เป็นนักเตะที่พร้อมที่สุดนะครับนั่นหมายถึงว่านักเตะที่ดีที่สุดเนี่ยมันอยู่กับฟุตบอลอาชีพแล้วเดี๋ยวรอเล่นในรายการที่
ครับ อืมอืม
FIFA Day กำหนดนั่นก็คือฟุตบอลโลกเอเชียนคัพทำนองนี้นะครับเอาชัดๆแต่ว่าอย่าเปลี่ยนอีกนะนะครับไม่ใช่ว่าเดี๋ยวพอผู้จัดการทีมคนนี้เข้ามาแล้วให้ผมมาเป็นผู้จัดการทีมให้ฉันมาเป็นผู้จัดการทีมฉันต้องมีสิทธิ์เลือกตัวฉันจะเลือกตัวที่ดีที่สุดอ้าวมันก็ไปกระทบกับลีกพอจะเลือกตัวที่ดีที่สุดไปกระทบกับลีกบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกก็ต้องไปเปลี่ยนโปรแกรมพอเปลี่ยนโปรแกรมกระทบกับสโมสรมันก็พันกลับมาที่เดิมเพราะฉะนั้นเอาให้ชัดๆแล้วตัดสินใจไปเลยครับ
ใช่ ใช่ครับ อืม อืม ถูก ครับ ผมว่าแนวทางของสมาคมมันต้องชัดเจน ก็อย่างที่บอกแล้วสุดท้าย การจะออกข่าวแต่ละข่าวพี่ปู การจะออกแนวทางแต่ละแนวทาง มันต้องเป็นในทิศทางเดียวกัน อย่างสัปดาห์ที่ผ่านมาเราต้องยอมรับว่าพี่อ๊อดออกมาสองข่าวตั้งแต่เมื่อวานกับวันนี้เนี่ย
ครับ
เพราะว่ามันเกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายตั้งแต่การเรียกเจ็ด
อืม
หกสิบห้าคนใช่ไหม หกสิบห้ากว่าคนใน ยู ยี่สิบสามขึ้นมา
อ่า
การถอนตัวของสตาฟโค้ช ยู ยี่สิบสาม ที่ประกาศรายชื่อมาแล้วถอนกันอุตลุดการไม่เข้าจะเข้าอกเข้าใจกัน การที่คุณกรวีออกมาพูดจากข่าวแจกของสมาคมกีฬาฟุตบอล ก็คือจากต้นสังกัดของตัวเอง แต่คุณกรวีบอกว่าผมไม่ได้พูด ซึ่งมันเป็นที่มาของพี่อ๊อดต้องออกมาสองเคสนี้
อืม อืม
เนื้อความแล้วก็การเขียนเรื่องพี่ปูดูนะว่า
ครับ
คล้ายคลึงกับคุณเนวินมาก นี่คุณเนวินบอกว่าจากฟุตบอลโลกใช่ไหม
อืม
เราจะไปเนปิดอร์อ่ะพี่อ๊อดมาบอกว่านี่เราบอกว่าก้าวข้ามอาเซียนมันจะเป็นยังไง
ครับ อืม
คราวนี้เขาอธิบายชัดเจนพอสมควร
อ่า
แต่การชัดเจนของเขาเนี่ยครั้งหน้ามันต้องไม่มีอีกแล้วนะพี่ปู มันต้องไม่ทะเลาะกันเรื่องโปรแกรมการแข่งขันหรืออะไร แล้วมันมันต้องปิด
อ่า
ปิดจ็อบให้ได้นะ
อ่า
อย่าให้มีเรื่องแบบนี้นะ
อ่า
ไม่ใช่ว่านายกออกมาหล่อๆแล้ว
อ่า
อีกแป๊บหนึ่งมาเลื่อนโปรแกรมอีกแล้ว
อ่า
อีกแป๊บหนึ่งต้องเอาขอนักเตะชุดใหญ่เพื่อมาเล่นซีเกมอีกละอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่า ครับอ่าฮะอ่าก็ต้องต้องแข็งแรงนะต้องแข็งแรงนะครับ
ครับ
ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอลหนึ่งร้อยแปดนะครับ